มาต่อกันกับ part 4ของโปเกม่อนร่างเคียวไดแม็กซ์ใกล้หมดแล้วฮะรีบไปดูกันก่อนดีกว่าสำหรับ part นี้เนาะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับ Pokedex ในวันนี้นะครับก็มาต่อกันกับโปเกม่อนร่างเคียวไดแม็กซ์ของ part 4นะครับซึ่งก็เป็นของตัว Gen 8 ล้วนๆเช่นเคยนะและเดี๋ยวก็จะเหลืออีก1 part ก็คือ part 5ใน part หน้านะครับโดยที่ว่าโปเกมอนร่างเคียวไดแม็กซ์มันเป็นการว่าด้วยเรื่องคอนเซปต์ของ Gen 8 เนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวของ Gen 9 มันก็ไม่มีร่างเคียวไดแม็กซ์อยู่แล้วครับผมคือตอนนี้ก็เหลืออีกแค่2 part นะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้มาเนาะว่าโปเกมอนร่างเคียวไดแม็กซ์มันมีนู่นนี่นั่นประเด็นตรงไหนที่สำคัญอะไรยังไงซึ่งใน part นี้ก็จะมาต่อกัน7ตัวนะครับซึ่ง7ตัวเนี่ยมันก็อาจจะไม่7แบบ pure ๆนะอาจจะมีบางตัวที่มันแบบว่าดูคล้ายๆกันบางตัวก็ดูแบบว่าเอ๊ะจะต่างกันไหมอะไรเงี้ยนะครับซึ่งประเด็นตรงนั้นเดี๋ยวเราไปขยี้กันในรายตัวดีกว่าครับผมมาเริ่มที่ตัวแรกกับตัวที่2ครับผมนั่นก็คือแอปริลกับทารุเปิลครับที่ผมต้องพูดแบบนี้เป็นเพราะว่าไอตัวที่ผมขึ้นให้ดูอยู่เนี่ยตัวผมเองก็ยังไม่รู้เลยครับว่ามันคือแอปริลร่างเคียวไดแม็กซ์หรือเป็นทารุเปิลร่างเคียวไดแม็กซ์นะคือต้องเปรยอย่างนี้ก่อนครับว่าไอโปเกมอน2ตัวนั้นเนี่ยมันเป็นร่าง2ของเจ้ามังกรแอปเปิลนะครับผมซึ่งก็จะมีร่าง1เป็นเจ้าคาจิจูใช่ไหมและทีนี้ถ้าเกิดว่ามันไปกินผลไม้ก่อนวิวัฒนาการรูปแบบการวิวัฒนาการของมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปครับซึ่งถ้าเป็นแอปเปิลหวานก็จะออกเป็นแนวแบบเยิ้มๆอย่างเจ้าทารุเปิลใช่ไหมแล้วก็ถ้าเป็นแอปเปิลเปรี้ยวก็จะเป็นเจ้าแอปริลนะครับผมมังกรที่แบบออกแนวใช้เปลือกแอปเปิลในการเป็นปีกบินได้อะไรแบบนั้นนะครับซึ่งไอ้2ตัวเนี้ยนะครับรูปร่างก็ต่างกันเนาะแล้วก็ไอ้เรื่องราวของรสชาติเรื่องราวของการต่อสู้ธรรมชาติของมันก็จะมีความแตกต่างกันไปแต่พอวิวัฒนาการนะครับผมกลายเป็นร่างเคียวไดแม็กซ์ปุ๊บก็ต้องบอกว่ารูปร่างของมันจะเหมือนกันเป๊ะแบบนี้เลยครับลักษณะก็คือจะเป็นเหมือนแอปเปิลครึ่งลูกเนาะแล้วก็จะมีเป็นส่วนเยิ้มๆคล้ายๆแบบน้ำเชื่อมอะไรพวกนี้ออกมาจากส่วนบนของแอปเปิลนั้นครับและตัวของมันเองเนี่ยเนื่องจากว่ามีความเป็นมังกรตัวสีเขียวๆที่ไปสถิตอยู่กับแอปเปิลเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยร่างกายที่ใหญ่โตของมันตามพลังของเคียวไดแม็กซ์ก็เลยกลายเป็นเหมือนมังกรที่ซุกซ่อนอยู่ในแอปเปิลนั้นอีกทีหนึ่งครับแม้ว่ารูปร่างภายนอกจะเหมือนกันเป๊ะๆแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าเรื่องราวของร่างเคียวไดแม็กซ์ก็จะมีการเขียนอธิบายไว้แตกต่างกันเล็กน้อยบวกกับเรื่องของท่าไม้ตายที่เป็น G-Max เนาะก็จะแตกต่างกันออกไปแต่ทีนี้พูดถึงอีกนิดนึงก็คือเรื่องของส่วนสูงขนาดส่วนสูงแม่งยังเท่ากันเลยครับผม24 เมตรเป๊ะๆนะทีนี้ดูโปรไฟล์ของเจ้าแอปริลกันก่อนดีกว่าเนาะแอปริลเนี่ยให้เข้าใจว่าดั้งเดิมมันเป็นมังกรตัวบางๆมีการใช้เปลือกแอปเปิลเป็นปีกของมันในการที่จะกระพือแล้วก็เป็นโปเกมอนที่ใช้แอปเปิลเปรี้ยวในการที่จะวิวัฒนาการของมันนั่นเองครับพอกลายเป็นร่างเคียวไดแม็กซ์ปุ๊บนะครับผมจะทำให้ไอ้ส่วนปริมาณน้ำหวานตรงบริเวณแอปเปิลนั้นเพิ่มขึ้นแล้วก็มันจะกลายเป็นแอปเปิลขนาดใหญ่ตามนี้แหละครับและทีนี้เนี่ยตัวของมันก็จะมีกลิ่นน้ำหวานหอมฟุ้งไปทั่วบริเวณเลยนะครับซึ่งกลิ่นที่มีการปล่อยออกมาจากตัวของแอปริลที่เป็นร่างเคียวไดแม็กซ์เขาบอกว่ากลิ่นมันจะรุนแรงขนาดที่ว่าสามารถทำให้คนหรือโปเกมอนนั้นสลบเหมือดกันไปได้เลยทีเดียวซึ่งอันนี้ใช้คำว่าเป็นจุดแข็งของตัวแอปริลนะครับผมนั่นก็คือการใช้กลิ่นนั่นเองครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามาดูของทารุเปิลเนี่ยทารุเปิลเรื่องจากรูปร่างที่เหมือนกันเนาะแต่ว่าไอ้ส่วนน้ำหวานที่มีการเยิ้มออกมาจากส่วนแอปเปิลนั้นนะครับมันจะมีความเหนียวหนืดมากกว่าครับผมก็ ให้ท่านผู้ชมเข้าใจภาพง่ายๆนะว่าถ้าเราแบบเอาน้ำเชื่อมกับน้ำมะนาวมาวางคู่กันอย่างเงี้ยน้ำเชื่อมมันก็จะมีความหนืดมากกว่าอยู่แล้วนะครับซึ่งก็สะท้อนตรงนั้นเลยเนาะไอตัวเปรี้ยวเนี่ยจะไม่ค่อยพูดถึงความหนืดสักเท่าไหร่แม้รูปร่างภายนอกจะดูเยิ้มๆเหมือนกันแต่ถ้าเป็นไอตัวร่างหวานเนี่ยนะครับมันก็จะมีความเยิ้มๆของมันซึ่งไอส่วนน้ำที่มีการทะลักออกมาตรงนี้ของเจ้าทารุเปิลนะครับมันจะเป็นเมือกเหนียวเหนอะหนะที่สามารถพุ่งเข้าโจมตีศัตรูได้และทีนี้ไอความเป็นเมือกเหนียวเหนอะหนะหนึ่งก็คือว่ามันก็จะทำให้ร่างกายของศัตรูถูกผนึกการเคลื่อนไหวไปได้นะครับนอกจากนั้นส่วนเมือกที่อยู่ทั้งทางร่างกายของมันแล้วก็กระเด็นไปโดนศัตรูนะครับผมมันก็จะมีความข้นหนืดมากๆเลยนะครับขนาดที่ว่าถ้ามันไปปิดจมูกปิดรูของโปเกมอนตัวไหนแล้วก็ตามเนี่ยการหายใจก็คือจะเป็นไปได้ลำบากมากๆนะครับซึ่งเขาว่ากันว่าไอ้ส่วนน้ำหวานหนืดๆที่ทำให้ศัตรูหายใจลำบากนะกระทั่งตัวทารุเปิลเองอะครับมันยังรู้สึกแบบว่าหายใจขัดๆเลยครับกับการที่ว่ามีน้ำหนืดติดอยู่ตรงตามร่างกายของมันแบบนี้เนาะนอกจากนั้นแล้วนะครับผมไอ้ส่วนน้ำหวานที่มีความหนืดๆเหนียวๆตรงเนี้ยสามารถใช้เป็นเบาะรองในการที่จะป้องกันการโจมตีของอีกฝ่ายหนึ่งมาได้ระดับหนึ่งเนาะแน่นอนว่ามันมีการฟูออกมาและทีนี้ไอ้ตรงนั้นนะครับมันก็จะมีความหนาประมาณนึงถ้าโปเกมอนจะโจมตีให้ถึงตัวทารุเปิลก็ต้องโจมตีให้แรงพอไม่งั้นแล้วก็อาจจะไปติดส่วนน้ำหวานของเจ้าทารุเปิลและทำให้มันไม่ได้รับความเสียหายมากเท่าที่ควรครับและทีนี้ถ้าพูดถึงท่า Signature Move ของพวกมันก็จะมีความแตกต่างกันอีกแบบหนึ่งครับนั่นก็คือถ้าเป็นเจ้าทารุเปิลเนาะเจ้าแอปเปิลเปรี้ยวนะ Signature Move ที่เป็น G-Max ของมันก็จะมีชื่อว่า G-Max Tartness ครับผมซึ่งก็เป็นการโจมตีธาตุพืชนะครับยิงเข้าโจมตีศัตรูเปรี้ยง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 พอโจมตีใส่ศัตรูเสร็จแล้วมันจะลดอัตราการหลบหลีกของศัตรูได้ 1 ระดับ แต่ถ้าเป็นของทารุเปิลนะครับผมท่าที่เป็น Signature Move ของมันมีชื่อว่า G-Max Sweetness ครับ G-Max Sweetness ก็เป็นท่าโจมตีธาตุพืชเหมือนกันนะครับโจมตีเสร็จปุ๊บถ้าตอนนั้นโปเกมอนบน field ของเราหรือกระทั่งตัวทารุเปิลเองอย่างเงี้ยมันติดสถานะผิดปกติอยู่ปุ๊บก็จะทำการ heal อาการผิดปกติตรงนั้นไปได้ครับนี่ก็จะเห็นว่าโปรไฟล์ของมันก็มีส่วนต่างกันนะครับแล้วก็ท่า Signature Move ก็จะต่างกันด้วยประการฉะนี้ แต่ขมวดให้อีกอย่างนึงว่ารูปร่างก็เหมือนกันส่วนสูงก็เท่ากันแล้วก็เป็นมังกรกับพืชเหมือนกันซะด้วยฉะนั้นถ้าเกิดว่าไปเจอการต่อสู้จริงๆกับมันอย่างเงี้ยแค่เอาการโจมตีที่สามารถเอาชนะธาตุมันได้ซึ่งมันก็แพ้ธาตุเยอะอยู่แล้วอย่างเงี้ยโจมตีเข้าไปใส่มันก็น่าจะโอเคแล้วเพียงแต่ถ้าเป็นทารุเปิลอย่างเงี้ย status ของมันก็อาจจะสื่อไปในเรื่องของพลังป้องกันที่สูงกว่าก็เท่านั้นครับและโปเกมอนตัวต่อมาครับผมตัวนี้คือซาไดจาโปเกมอนงูดินธาตุดินนะครับซึ่งเจ้านี่เนี่ยจะเป็นงูที่มีการขดตัวออกมาเหมือนเป็นเบเบลดแบบนี้เลยนะครับก็ไม่รู้จะอธิบายรูปแบบยังไงนะถ้าพูดเบเบลดปุ๊บทุกคนก็น่าจะเข้าใจภาพกันได้ง่ายๆแล้วมันเหมือนจริงๆนะเนี่ยนะและทีนี้ไอ้ส่วนด้านบนของมันที่เหมือนเป็น Attack Ring เนี่ยนะครับก็จะมีเป็นส่วนทรายที่มีการหมุนเวียนโอบหุ้มร่างกายของมันส่วนบนตรงนี้เอาไว้นะครับแล้วก็จะมีหัวที่ยื่นออกมาเงยไว้และตัวของซาไดจาเนี่ยตั้งแต่ร่างหนึ่งมาแล้วนะมันก็จะมีเรื่องราวของการที่ว่าใช้จมูกของมันในการเหมือนเป็นอาวุธในการที่จะยิงพวกทรายต่างๆนานาโจมตีใส่ศัตรูได้นะครับซึ่งส่วนสูงของตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 22 เมตรด้วยกันครับผม แล้วประมาณว่ามีทรายที่โอบรอบอยู่ตรงร่างกายของมันใช่ไหมครับทรายตรงนั้นก็สามารถโจมตีบริเวณรอบข้างได้จากมุมสูงด้วย และทีนี้ก็เป็นการโจมตีที่ก็มีความรุนแรงนะครับซึ่งตรงคอของซาไดจาที่มีการยืดออกมาตรงนั้นนะครับมันก็จะมีเป็นถุงทรายด้วยซึ่งไอ้ส่วนที่เป็นดินทรายนั้นนะครับจะเรียกว่าเป็นถุงทรายขนาดยักษ์สำหรับเจ้าตัวซาไดจาก็ได้โดยที่ตรงนี้เขาประเมินกันคร่าวๆนะครับว่ามันมีพวกดินทรายต่างๆที่บรรจุอยู่ตรงนั้นเนี่ยมีน้ำหนักมากกว่า1ล้านตันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยด้วยปริมาณของดินทรายที่เยอะขนาดนี้ก็คงจะไม่แปลกอะไรนะครับถ้าเจ้าซาไดจาตัวเนี้ยมันสามารถที่จะใช้พลังดินโจมตีได้แบบไม่มีวันสิ้นสุดเลยครับแล้วพลังทรายที่อยู่บนตัวของมันเนี่ยนะครับมันสามารถใช้การโจมตีในแง่ที่ว่าสร้างเหมือนเป็นพายุทรายรอบตัวมันหลังจากนั้นใช้พลังระเบิดตุ้มเข้าไปแล้วก็จะเหมือนเป็นคลื่นพลังที่มีดินทรายพวกนี้โจมตีบริเวณรอบข้างด้วยซึ่งเขาบอกว่าการโจมตีแบบนี้นะครับสามารถทำให้ตึกระฟ้ากลายเป็นฝุ่นผงได้เลยทีเดียวเชียวและในส่วนท่า Signature Move ของเจ้าซาไดจาก็จะเป็น G-Max Sand Blast ครับผม G-Max Sand Blast เป็นท่าโจมตีธาตุดินนะครับท่านี้เมื่อโจมตีเสร็จแล้วจะทำให้พื้นที่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งกลายเป็นนรกทรายครับผมซึ่งนรกทรายเนี่ยก็เป็นชื่อท่านะครับผมถ้าเป็นชื่อท่าภาษาอังกฤษก็จะเป็น Sand Tomb ซึ่งไอ้ส่วนพลังดินทรายตรงนี้ที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งก็จะสร้างความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่งได้ 4-5 turn กันเลยและโปเกมอนตัวต่อมาครับผมเจ้านี่คือสตรินเดอร์ร่างเคียวไดแม็กซ์ครับผมซึ่งเจ้าสตรินเดอร์ร่างเคียวไดแม็กซ์นะครับผมเป็นโปเกมอนพังธาตุไฟฟ้ากับธาตุพิษนะครับซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยสตรินเดอร์มันมี2ร่างนะครับผมซึ่งก็คือเป็นร่างเสียงสูงที่จะมีเป็นเหมือนแกนไฟฟ้าที่มีลักษณะเป็นสีเหลืองแล้วก็จะมีเป็นร่างเสียงต่ำที่ไอ้ส่วนครีบไฟฟ้านั้นน่ะก็จะเป็นสีฟ้านะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าให้ดูตรงนี้นะครับผมไอตัวแม้ Pokédex จะอุตส่าห์แยกไว้ให้นะครับแต่โปรไฟล์ของพวกมันเนี่ยก็จะเหมือนกันเลยนะครับกับการที่ว่ากลายเป็นร่างเคียวไดแม็กซ์ปุ๊บสังเกตได้จากการที่ว่ามันจะเปลี่ยนจากลักษณะของการยืน2ขาเป็นหลักในร่างปกติเนาะพอกลายเป็นเคียวไดแม็กซ์ปุ๊บก็จะยืนออกมาเป็น4ขาแบบนี้และไอ้ส่วนครีบไฟฟ้าที่เป็นสีฟ้ากับสีเหลืองก็ขึ้นมาบนร่างกายของมันทั้งคู่เลยครับนั่นสื่อให้เห็นว่าตัวของไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ได้สนใจเรื่องของการใช้พลังเสียงสูงเสียงต่ำในการต่อสู้ขนาดนั้นแล้วซึ่งถ้าเอาความต่างหนึ่งเดียวที่พอจะนึกออกได้ก็คือเป็นเรื่องของ ability ของมันนะครับผมถ้าเป็นร่างเสียงสูงเนี่ย ability ที่2ของมันก็จะเป็น plus แต่ถ้าเป็นตัวร่างเสียงต่ำ ability ของมันก็จะเป็น minus ครับผมแค่นั้นเลยโปรไฟล์ทุกอย่างเหมือนกัน signature move ทุกอย่างเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้เราก็มารู้จักโปรไฟล์ของพวกมันไปพร้อมๆกันทั้งร่างเสียงสูงเสียงต่ำในตัวเคียวไดแม็กซ์นี้เลยนะซึ่งตัวของมันก็จะเรียกว่าเป็นตุ๊กแกก็ว่าได้นะครับผมมันจะมีพิษที่หมุนเวียนอยู่ตามร่างกายของมันโดยก็เป็นพฤติกรรมธรรมดาของพวกสัตว์อยู่แล้วที่ว่าการเคลื่อนที่บางครั้งมันก็จะทำให้มีของเหลวออกมาจากร่างกายหรือก็คือเป็นส่วนเหงื่อของมันนั่นเองเนาะซึ่งเหงื่อของสตินเดอร์นะครับผมมีสภาวะที่เป็นพิษด้วยถ้าเกิดว่ามันหยดลงบนพื้นดินพื้นดินนั้นก็จะเกิดการปนเปื้อนได้เหมือนกันนะครับและทีนี้เนี่ยมันก็จะส่งผลต่อโปเกมอนที่อยู่บริเวณรอบข้างว่าจะได้รับอันตรายจากพิษภายในร่างกายของเจ้าโปเกมอนตัวนี้ครับผมนอกจากนั้นแล้วในตัวของมันนะครับยังมีพลังงานไฟฟ้านะที่ไหลเวียนอยู่ตามร่างกายของมันครับผมอันนี้ก็คือเอาไว้ใช้บริหารการโจมตี ว่ามันจะโจมตีด้วยพลังไฟฟ้าก็ได้นะครับการโจมตีด้วยไฟฟ้าของมันก็จะมีอานุภาพเหมือนกับว่าเป็นไฟฟ้าของเมฆคะนองนะครับส่วนการโจมตีด้วยพิษเนี่ยก็จะเป็นการพุ่งพิษออกมาโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งโดยที่ว่าปริมาณพิษในตัวของมันนะครับผมความสามารถในการผลิตออกมาเนี่ยนะครับผมเขาว่ากันว่าผลิตได้เป็นล้านตันเลยนะแต่แน่นอนว่ามันอาจจะไม่ได้จุพิษล้านตันไว้ที่ตัวมันในคราวเดียวครับผมแต่ว่ามันก็สามารถที่จะเอาพิษนั้นนะโจมตีออกมาได้เรื่อยๆครับซึ่ง Pokedex บอกไว้ว่าส่วนสูงของเจ้าสตรินเดอร์ทั้งสองร่างก็อยู่ที่ 24 เมตรด้วยกันนะครับซึ่งเข้าใจว่าน่าจะเป็นตอนตั้งยืน2ขาหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่าถ้ามันยืน4ขาแบบนี้แล้วยังสูงตั้ง 24 เมตรแสดงว่าตัวจริงของมันก็ต้องสูงมากๆเลยเนาะและ G-Max Signature Move ของมันก็จะมีชื่อว่า G-Max Stun Shock ครับผม G-Max Stun Shock เป็นท่าโจมตีธาตุไฟฟ้านะครับแต่เอฟเฟกต์ของมันก็คือโจมตีใส่โปเกมอนทุกตัวบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งและยังทำให้โปเกมอนที่โดนท่านี้เข้าไปนั้นมีโอกาสติดทั้งพิษแล้วก็ติดทั้งอัมพาตเลยนั่นเองครับนะก็สมกับการที่เป็นโปเกมอนธาตุพิษกับธาตุไฟฟ้าด้วยประการฉะนี้ครับและโปเกมอนตัวต่อมาครับผม มีงูมีตุ๊กแกแล้วก็มีตะขาบนะครับผมเจ้านี่คือมารุยาคุเดะครับมารุยาคุเดะร่างเคียวไดแม็กซ์เป็นโปเกมอนแผ่ความร้อนธาตุไฟกับธาตุแมลงนะครับซึ่งโปเกมอนตัวนี้เป็นโปเกมอนร่างเคียวไดแม็กซ์ที่ความยาวหรือก็คือส่วนสูงของมันเนี่ยเป็นอันดับ 2 ในโลกโปเกมอนเลยนะครับอันดับ 1 ก็สปอยไว้ให้อยู่ในคลิปหน้านะครับผมนั่นก็คือเจ้ามูเกนไดนาที่เป็นร่างเคียวไดแม็กซ์นั่นเองครับรายนั้นนะความยาวหรือส่วนสูงของตัวมันอยู่ที่100 เมตรนะครับแต่ว่ามารุยาคุเดะนี่ก็แทบไม่น้อยหน้าเลยนะตั้ง75 เมตรซึ่งดูจากความยาวของมันแล้วนะครับมันก็เป็นตะขาบที่ยาวเบอร์นั่นแหละและร่างกายของมันที่มีการแผ่ยืดยาวไปแบบนี้เนี่ยมันมีอุณหภูมิร่างกายที่เกิน 1,000 องศาเซลเซียสนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยด้วยการยืดตัวของมันที่ยาวเหยียดแบบนี้เนี่ยก็จะมีระยะกินการเผาไหม้ที่ว่าแม้หัวของมันจะไม่เห็นอย่างเงี้ยแต่มันสามารถใช้ร่างกายของมันในการแผ่ความร้อนเผาผลาญทุกสรรพสิ่งที่อยู่ใกล้ๆกับบริเวณร่างกายของมันได้เลยทีเดียวเชียวครับและถึงแม้ว่าร่างกายของมันจะยาวใหญ่แบบนี้นะครับแต่ว่าตัวของมารุยาคุเดะร่างเคียวไดแม็กซ์ก็มีความพลิ้วไหวในการเคลื่อนที่สามารถที่จะจัดเรียงร่างกายของมันเพื่อไม่ให้เสียเปรียบศัตรูเวลาที่มันจะต่อสู้ก็ถือว่าเป็นโปเกมอนที่ก็มีความเร็วความคล่องตัวและมีความร้อนแรงในการที่จะโจมตีเป็นวงกว้างได้ถือเป็นโปเกมอนที่มีความน่ากลัวมากๆเลยครับและคราวนี้พูดถึงในส่วน G-Max Signature Move ของมันนะครับก็จะเป็นท่าที่มีชื่อว่า G-Max Centiferno ครับผม G-Max Centiferno เป็นท่าโจมตีธาตุไฟนะครับผมเมื่อโจมตีเสร็จแล้วจะเกิดเป็นสภาวะ Fire Spin ขึ้นมาบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งภาวะของ Fire Spin ก็คือว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะได้รับความเสียหายจากพลังเปลวไฟไปเป็นระยะเวลา 4-5 turn นั่นเองครับและโปเกมอนตัวต่อมาครับผมแหมพูดถึงสัตว์กันมาเยอะแล้วตัวนี้จะไม่ใช่สัตว์แล้วนะแต่จะเป็นโปเกมอนออกแนวเทพีนะครับนั่นก็คือเจ้าบริมออนร่างเคียวไดแม็กซ์โปเกมอนสงบเงียบธาตุพลังจิตกับธาตุ fairy ครับซึ่งตัวของมันนะครับผมก็จะมีลักษณะเป็นผู้หญิงนะครับและมันก็มีแค่เพศเมียซะด้วยเนาะสำหรับเจ้าบริมออนพอกลายเป็นร่างเคียวไดแม็กซ์ปุ๊บนะครับก็จะกลายเป็นขนาดใหญ่โตแบบนี้ส่วนสูงของมันอยู่ที่ 26 เมตรซึ่งดั้งเดิมแล้วบริมออนก็จะมีโปรไฟล์ที่น่าเกรงขามน่าหวาดกลัวอยู่แล้วนะครับกับการที่ว่ามันจะไม่ค่อยปราณีกับศัตรูหรือใครก็ตามที่มารุกล้ำอาณาเขตของมันสักเท่าไหร่ครับผมและยิ่งการที่มันกลายเป็นร่างเคียวไดแม็กซ์นะครับก็ทำให้ตัวของมันเนี่ยมีการใช้พลังที่โหดเหี้ยมมากยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมเลยครับเนื่องจากว่ามันเป็นโปเกมอนธาตุพลังจิตนะครับผมมันก็จะมีความสามารถในการที่จะอ่านความรู้สึกของสิ่งมีชีวิต ซึ่งระยะในการรับรู้ความคิดความรู้สึกของสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบตัวมันนะครับว่ากันว่าอยู่ที่รัศมี 50 เมตรได้เลยครับและเมื่อมันรับรู้ปุ๊บว่าเฮ้ยมีอะไรที่รู้สึกคิดไม่ดีคิดอาฆาตอะไรเงี้ยแล้วมันรู้สึกว่าจะเป็นภัยแม้แต่นิดเดียวนะครับผมมันก็จะใช้พลังของมันในการโจมตีทันทีครับซึ่งวิธีการโจมตีของบริมออนนะครับคือการปล่อยลำแสงราวกับสายฟ้าฟาดออกมาจากส่วนยืดของร่างกายของมันนะครับผมซึ่งทุกคนเห็นเนาะว่าจะมีส่วนหยีๆอะไรพวกนี้นะครับไอ้ส่วนนี้สามารถที่จะเสกลำแสงโจมตีเปรี้ยงปร้างเปรี้ยงปร้างได้นะครับซึ่งอย่างที่บอกนะว่าการโจมตีของมันเนี่ยมันไม่เลือกไม่ถามไม่คุยอะไรกับใครเลยครับแค่สัมผัสได้ว่ามีพลังงานที่ดูแล้วจะเป็นภัยคุกคามมันโจมตีไม่เลี้ยงเลยนั่นเองครับผมด้วยสภาวะที่ค่อนข้างเด็ดขาดการโจมตีที่ไร้ซึ่งความปราณีแบบนี้เจ้าบริมออนตัวนี้ก็เลยจะได้รับขนานนามว่าเป็นเทพธิดาแห่งความบ้าคลั่งครับและท่า Signature Move ของมันก็คือ G Max Smite ครับผม G Max Smite เป็นท่าโจมตีธาตุ Fairy นะครับผมซึ่งท่านี้ก็โจมตีเป็นหมู่ใส่อีกฝ่ายหนึ่งเปรี้ยงเปรี้ยงกันไปแล้วมันก็จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นติดสถานะมึนงงนั่นเองครับและโปเกมอนตัวต่อมาตัวสุดท้ายนะครับผมพอมาเรียงคู่กันแบบนี้แล้วเอ๊ะมันเป็นคู่กันหรือเปล่าวะเนี่ยนะครับนั่นก็คือเจ้าโอลองเกะนะโอลองเกะร่างเคียวไดแม็กซ์เป็นโปเกมอนบิวอัพธาตุความมืดกับธาตุ Fairy นะครับที่ผมคิดว่าทำไมมันเป็นคู่กับบริมออนได้ก็ตอนที่ทำคลิปของพวกมันแยกกันก็ไม่ได้สังเกตขนาดนั้นแต่ก็มารู้ที่หลังว่าโอ้พวกมันเนี่ยใช้เลเวลในการวิวัฒนาการก็เท่าๆกันเลยนะครับผมทั้งร่าง1ร่าง2ร่าง3เนาะและทีนี้ตัวของพวกมันก็มีธาตุ Fairy กันทั้งคู่เลยบวกกับว่าโอลองเกะเนี่ยก็มีแค่ตัวผู้เท่านั้นด้วยนะครับส่วนบริมออนก็มีแค่ตัวเมียใช่ไหมดูมีปัจจัยอะไรหลายๆอย่างที่ก็บอกว่ามันคู่กันได้เหมือนกันนะครับนี่ซึ่งตัวของมันนะครับผมดั้งเดิมแล้วโอลองเกะจะเป็นโปเกมอนที่มีผิวหนังของมันแล้วก็จะมีส่วนขนสีดำๆที่หุ้มอยู่ตามร่างกายของมันซึ่งแน่นอนเลยครับผมพอพูดถึงขนที่หุ้มตามร่างกายปุ๊บเนี่ยโอลองเกะที่เป็นร่างเคียวไดแม็กซ์ไอส่วนสีดำตัวนี้นะบอกได้เลยว่ามันก็คือส่วนขนที่มีการโอบหุ้มร่างกายของมันซึ่งก็จะมีความหนามีความแข็งและตัวของโอลองเกะสามารถใช้ในการโจมตีใส่ศัตรูได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งตัวของมันเนี่ยมีส่วนสูงอยู่ที่32เมตรนะด้วยขนาดที่ใหญ่โตมหึมาแบบนี้มันก็มีความสามารถในการโจมตีใส่ศัตรูที่อยู่บนพื้นดินได้เป็นอย่างดีซึ่งลักษณะการโจมตีศัตรูที่อยู่บนพื้นดินทำยังไงครับก็คือการเตะนั่นเองเนาะซึ่งการเตะของมันก็มีความรุนแรงอยู่แล้วนะครับไม่ต้องสงสัยกันเลยทีเดียวเชียวเป็นลูกเตะที่เกิดจากขาที่ดูแล้วมีความเพรียวอยู่ประมาณหนึ่งนะแต่อันเนี้ยคือเตะทีนึงปุ๊บสามารถเกิดเป็นหลุมขนาดใหญ่เหมือนกับว่ามีอุกกาบาตตกลงมาตรงบริเวณนั้นได้เลยครับก็ถือว่าเป็นการเตะที่ทรงพลังนั่นแหละเนาะนอกจากนั้นแล้วนะครับผมตัวของโอลองเกะยังมีความสามารถในการใช้กำลังขาของมันในการกระโดดข้ามตึกที่สูงที่สุดในโลกได้ซึ่งตึกที่สูงที่สุดในโลกเนี่ยถ้าเอาข้อมูลในโลกของความเป็นจริงเรามาอ้างอิงก็ตึกเบิร์จคาลิฟาใช่ไหมครับซึ่งตึกนั้นเนี่ยสูง 828 เมตรครับผมซึ่งก็ประมาณ 20 กว่าเท่าของตัวโอลองเกะแล้วมันมีความสามารถในการกระโดดข้ามตึกนั้นได้อย่างสบายแบบนี้ก็เท่ากับว่าเป็นโปเกมอนที่มีพละกำลังขาอันมหาศาลได้เลยซึ่งตอนทำคลิปของตัวโอลองเกะโดยตรงผมก็พูดถึงเรื่องนี้ไว้เหมือนกันนะครับว่าเป็นตึกเบิร์จคาลิฟาที่พอจะเอามาอ้างอิงได้นะแต่ก็ยังไม่ได้การันตี 100% นะครับว่าตึกที่สูงที่สุดในโลกโปเกมอนจริงๆแล้วมันจะนับเป็นตึกเบิร์จคาลิฟา 800 เมตรตรงนี้หรือเปล่านะอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่หาไว้สนุกๆเท่านั้นเองครับและในส่วนของท่า Signature Move ของมันก็จะเป็น G Max Snooze ครับผม G Max Snooze ก็จะเป็นท่าโจมตีธาตุมืดซึ่งท่าโจมตีท่านี้นะครับผมจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นมีโอกาส 50% ที่จะตกอยู่ในสภาวะง่วงครับผมสภาวะง่วงคือยังไม่หลับเลยนะแต่ว่ามันจะไปหลับใน turn หน้านั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นโปเกมอนร่างเคียวไดแม็กซ์ใน part 4ที่ผมได้หยิบยกมาพูดคุยให้ฟังกันนะครับผม ก็จะเริ่มเห็นแล้วนะว่าด้วยกิมมิคของโปเกมอนบางตัวที่มีแบบ ร่างเคียวไดแม็กซ์เหมือนกันเป๊ะแต่เป็นคนละชื่อบางตัวก็คนละชื่อแต่ร่างก็เหมือนกันเป๊ะอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวไหนของร่างเคียวไดแม็กซ์ที่ผมได้หยิบยกมาเล่าให้ฟังกันในคลิปนี้มีใครอยากจะจิ้นเจ้าบริมออนกับโอลองเกะไหมว่าเฮ้ยมันก็เป็นโปเกมอนที่ดูเหมาะสมกันดีนะอะไรแบบนั้นนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยในประเด็นนี้ได้เช่นกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและขอฝากไว้ด้วยว่าใน part หน้าก็จะจบแล้วสำหรับโปรเจกต์ของโปเกมอนร่างเคียวไดแม็กซ์นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมขอตัวลาไปก่อนดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ